สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันที่บ้านอีต่องค่ะ เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะ อยู่ในหุบเขา อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งจะใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 6 ชั่วโมงค่ะ จุดแรกที่เราจะแวะกันนะคะ ก็คือจุดชมวิวทิวทัศน์ทางขึ้นเหมืองปิเลาะ ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิค่ะ จุดนี้นะคะจะมีระดับความสูงอยู่ที่ 738 เมตรค่ะ ระหว่างที่เรานั่งพักกันนะคะ เพื่อนๆสามารถนั่งชมวิวภูเขานะคะ เป็นแนวยาวเลยค่ะ ซึ่งทำให้เรารู้สึกสบายตามากเลยณจุดนี้นะคะจะมีห้องน้ำให้บริการด้วยค่ะ หลังจากที่เพื่อนๆพักผ่อนกันเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะเดินทางกัน เราก็จะเดินทางต่อไปอีกประมาณเพียงแค่ 30 นาทีเท่านั้นค่ะ ก็จะเข้าสู่ประตูบ้านอีต่อง จากจุดนี้นะคะ ประตูต้อนรับเข้าสู่หมู่บ้านอีต่องนะคะ เราจะเดินทางต่อไปอีกประมาณ 3 กิโลเมตรค่ะ เพื่อเข้าสู่ตัวหมู่บ้านข้างในค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาที่หมู่บ้านแล้วนะคะ คืนแรกเราจะพักกันที่พอเพลินคาเฟ่ค่ะ ถ้าใครเอารถมานะคะ สามารถจอดได้ที่หน้าร้านได้เลยค่ะ แจ้งพนักงานได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปจอดที่ริมน้ำค่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูห้องพักกันนะคะ ห้องพักวันนี้เราจองไว้ 2 ห้องค่ะ ห้องสำหรับ 4 ท่านค่ะ ราคา 1,700 บาทนะคะ และอีก 1 ห้องคือสำหรับ 3 ท่านค่ะ ราคา 1,500 บาท ห้องพักที่นี่นะคะ จะเป็นในรูปแบบของโฮมสเตย์ค่ะ ราคาที่แจ้งนี้คือรวมอาหารเช้าแล้วนะคะ จะเป็นข้าวต้มแล้วก็กาแฟค่ะ ที่พักที่นี่นะคะ ตอนเย็นนะคะ จะมีบริการเป็นหมูกระทะแล้วก็ชาบูให้ด้วยค่ะ ไม่ต้องไปทานที่อื่นเลย หลังจากที่เราพักผ่อนกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างนอกกันค่ะ ว่าบ้านอีต่องจะเป็นอย่างไรบ้าง ตามกันมาเลยค่ะ ที่แรกที่เราจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ เป็นตลาดค่ะ ตลาดของหมู่บ้านอีต่องเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าภายในตลาดมีอะไรบ้างค่ะ ตลาดของที่นี่นะคะ ก็จะไม่ใหญ่มากค่ะ มีทั้งของฝากแล้วก็มีของกินลงจุดเดียวเลยค่ะ ถ้าเราเดินเข้าตลาดนะคะ ก็จะเดินตรงไปเรื่อยๆ ก็จะพบกับริมน้ำค่ะ บริเวณของตลาดก็จะมีของกินค่ะ เป็นทั้งในเรื่องของโรตีนะคะ ขนมปัง หมูปิ้ง เครปนะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ หม่าล่าก็มีนะคะ สำหรับคนที่หิวยามดึกสามารถเดินออกมาซื้อตรงนี้ได้เลยค่ะ ตลาดที่นี่นะคะ จะปิดดึกค่ะ ปิดประมาณ สองทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่มนะคะ แล้วแต่นักท่องเที่ยวค่ะ โดยตลาดตรงนี้นะคะ จะอยู่ติดกับริมน้ำที่เราจะไปแขวนป้ายกันเลยค่ะ สามารถเห็นวิวของริมน้ำได้เลยค่ะ วันนี้ที่เราไปโชคดีมากเลยหมอกจัดเต็มเลย เดินออกมาจากจุดสะพานนิดเดียวนะคะ เราก็จะมาถึงท่ารถค่ะ ท่ารถที่นี่นะคะจะขึ้นไปชมเนินช้างศึกค่ะ เสียค่าบริการนะคะท่านละ 50 บาทราคาไปกลับค่ะ หรือถ้าใครจะเหมาเป็นรถก็ได้นะคะ จะเสียคันละ 500 บาทค่ะ ราคาเหมานี้นะคะเขาก็จะพาไปชมเหมืองแร่ด้วย พอเราเดินมาเรื่อยๆนะคะ รอบริมน้ำเสร็จแล้วนะคะ เรามาดูถนนอีกเส้นหนึ่งนะคะ จะเป็นเส้นของถนนของฝากคาเฟ่แล้วก็ของกินเต็มไปหมดเลยเหมือนกันค่ะ ถนนเส้นนี้นะคะ ก็จะเป็นเส้นที่พักเหมือนกันค่ะ ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปรับประทานอาหารกันดีกว่าค่ะ เมนูยอดฮิตของบ้านอีต่องนะคะหนีไม่พ้นหมูกระทะเลยค่ะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะพักที่พักแห่งใดนะคะ ก็จะมีหมูกระทะให้บริการค่ะ ตามด้วยแจ่วฮ้อนค่ะ กินอิ่มแล้วนะคะ ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ จะได้เก็บแรงไว้เที่ยววันพรุ่งนี้ค่ะ เช้าแล้วนะคะ เรามาดูบรรยากาศยามเช้ากันค่ะ หลังจากที่ฝนตกเมื่อคืนนี้นะคะ บรรยากาศนี้ค่อนข้างเงียบสงบเลยค่ะ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่มาเที่ยวกันนะคะ ก็จะขึ้นไปชมพระอาทิตย์ขึ้นที่เนินช้างศึกกันค่ะ แต่ณวันที่เราไปพักนะคะ ฝนตกก็เลยคาดว่าน่าจะไม่เห็นพระอาทิตย์เราก็เลยเลือกที่จะยังไม่ขึ้นไปข้างบนกันค่ะ เดิมทีในอดีตนะคะ ที่บ้านอีต่องเนี่ยจะเป็นเหมืองแร่ค่ะ หลังจากที่ปิดตัวไปก็จะเปลี่ยนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ยอดฮิตเหมือนในปัจจุบันนี้นะคะ จุดนี้นะคะก็จะเป็นที่เข้าไปชมเหมืองแร่ค่ะ แต่เราไม่สามารถเข้าไปข้างในได้นะคะ จะเป็นแค่พ้นแนวเชือกนี้นิดเดียวเท่านั้นเองค่ะ เราจะเดินวนออกมานะคะ ด้านนอกก็จะเป็นถนนอีกเส้นหนึ่งค่ะ ที่เราสามารถไปทางริมน้ำได้ วิวตอนเช้าของริมน้ำนี่ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ หลังจากที่ฝนตกทั้งคืนค่ะพามาทานอาหารกันดีกว่าค่ะ อาหารที่นี่นะคะจะเป็นข้าวต้มปลาท่องโกแล้วก็ชากาแฟค่ะ ทานข้าวพร้อมกับบรรยากาศแบบนี้นี่ก็ฟินไปอีกแบบหนึ่งเลยนะคะ ตอนนี้เรามา one day trip กันดีกว่าค่ะ one day trip ที่นี่นะคะจะมีค่าบริการ 600 บาทค่ะ เราจะไปเที่ยวกันที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมินะคะ เป็นที่แรก เราใช้บริการกับพี่ยุทธค่ะ ค่าเข้าอุทยานทองผาภูมินะคะ จะเสียค่าบริการคนละ 40 บาทค่ะ ถ้าใครนำรถส่วนตัวเข้ามานะคะ ก็จะเสียเพิ่มอีก 50 บาท แต่ถ้าใครเช่ารถแบบเรานะคะ กับพี่ที่หมู่บ้านบ้านอีต่องนะคะ จะไม่เสียค่านำรถเข้าอีก 50 บาทค่ะ จุดชมวิวที่แรกของที่อุทยานแห่งชาตินะคะ จะเป็นเนินกุดดอยช้างเผือกค่ะ หลังจากถ่ายรูปจากจุดแรกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเดินไปจุดที่ 2 กันค่ะ จุดชมวิวเนินช้างเผือกค่ะ สำหรับจุดชมวิวเนินช้างเผือกนะคะ จะมีทั้งหมด 2 จุดค่ะ จุดแรกก็คือจุดที่เราถ่ายเมื่อสักครู่นี้นะคะ อันนี้จะเป็นจุดที่ 2 ค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปดูตัวของบ้านพักกันภายในอุทยานกันค่ะ บ้านที่เราเห็นนะคะ เป็นบ้านทาซานค่ะ สามารถเดินขึ้นไปข้างบนแล้วก็จะเห็นวิวแบบนี้เลยค่ะ ที่พักในการเดินขึ้นอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะ จุดต่อไปนะคะ เราจะไปเที่ยวน้ำตกกันต่อค่ะ น้ำตกจอกกระดิ่นค่ะ ที่นี่นะคะ เราจะไม่เสียค่าเข้าแล้วค่ะ เพราะเราเสียค่าเข้าจากอุทยานจุดแรกแล้ว ค่าเข้าของอุทยานนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งหมด 5 วันเลยค่ะ โดยที่เราไม่เสียค่าธรรมเนียมเพิ่ม ตอนนี้เราเข้ามาข้างในแล้วนะคะ ระยะทางในการเดินทางจากปากทางเข้ามาข้างในไม่ลึกเลยค่ะ เดินมาเรื่อยๆนะคะ ชมธรรมชาติเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นข้อห้ามนะคะสำหรับคนที่เข้าไปเล่นน้ำข้างในค่ะ น้ำตกที่นี่นะคะ จะมีเพียงแค่ชั้นเดียวเท่านั้นค่ะ ไม่ต้องเดินให้เหนื่อยเลย และน้ำก็เย็นสบายแล้วก็ใสสะอาดมากเลยค่ะ ก่อนกลับขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนิดนึงนะคะ จุดต่อไปของวันนี้นะคะ เราจะไปเที่ยวกันที่วัดบ้านอีต่องค่ะ อยู่ที่ที่เราพักเลยค่ะ บรรยากาศวันนี้เราโชคดีมากเลยที่ฝนตก ทำไมถึงโชคดีเหรอคะ เพราะเราจะได้เจอหมอกกันค่ะ พี่ยุทธนะคะ คนขับรถนะคะ พาเราขึ้นมาอยู่ที่จุดมุมสูงของวัดเลยค่ะ สามารถเดินขึ้นบันไดมาข้างบนนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าใครจอดรถอยู่ด้านล่างค่ะ ส่วนของวัดเหมืองบีเลาะด้านล่างนะคะ บรรยากาศก็เต็มไปด้วยหมอกค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบันไดอีกขั้นหนึ่งนะคะสำหรับคนที่จอดรถอยู่ตรงลานจอดของหมู่บ้านค่ะ ก็สามารถเดินขึ้นมาที่วัดนี้ได้เหมือนกัน สำหรับบันไดขั้นนี้นะคะ ก็สามารถเดินขึ้นไปชมเจดีย์ข้างบนได้เหมือนกันนะคะ จะเป็นวิวอีกจุดหนึ่งเหมือนกันค่ะของวัด คืนที่2นะคะ เราก็พักกันที่ผาแปโฮมสเตย์ค่ะ อยู่ติดกับริมน้ำเลย นั่งดูฝนนะคะ แล้วก็ชมหมอกกันแบบว่าฟินกันไปเลยนะคะ ถ้าใครมีโอกาสมาช่วงหน้าฝนนะคะ ขอแนะนำเลยค่ะ เพื่อนๆจะได้เจอหมอกแบบจัดเต็มเหมือนเราเลยค่ะ
สำหรับบ้านอีต่องนะคะ ขอแนะนำเพื่อนๆนะคะ ควรจะมาสัก3วัน2คืนค่ะกำลังดีค่ะ ถ้าใครเดินทางมา2วัน1คืนอาจจะเหนื่อยไปค่ะ ข้อแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับคนที่จะมาพักวันหยุดนะคะ หรือนักขัตฤกษ์ขอให้จองล่วงหน้าค่ะ เพราะที่พักที่นี่ค่อนข้างน้อย อาจจะเสียเที่ยวในการเดินทางมาค่ะ
ขอให้อาหารปลาก่อนกลับบ้านนะคะ บ๊ายบายค่ะ ฝากติดตามเพจ Moo Bin On Tour นะคะ ว่าครั้งหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวไหนกันค่ะ ขอบคุณค่ะ